เพียงข้อแล้วครับเลยข้อแล้วครับตอนนี้นี่ครับ โอ้ยงามงามพี่น้องงาม มันงามแห้ง ถือฝน ฝนกับพอดีพอดีมาใส่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปุ๋ยแล้ว เฮ็ดหุ่นแล้วเฮ็ดปุ๋ยแล้ว เรียบร้อยครับ มัน จากที่สิตายแหล่บ่ตายแหล่ครับพี่น้อง มันแปลงนี่ ถือปุ๋ยเข้าไปยังกะห่วย สัตว์ดงๆครับพี่น้อง โอ้ การที่บ่เฮาบ่ได้มาเบิ่งกัน สองสามอาทิตย์มันแปลกตาขึ้นอีหลีครับพี่น้องครับ นี่ครับ จากที่ต้นเพียง เพียงหัวเข่านี่ครับจากต้นเพียงหัวเข่านี่ มันสัดขึ้นบางอย่างคักเลยครับนี่ใส่ปุ๋ยเข้าไปสูตรระเบิดหัวมันสิเป็นจังไดล่ะครับนี่ นี่ครับ อ๋อมันมันก็บ่งามหรอกครับมันมัน มันมันติดแรงผ่านแรงมาพี่น้องเอ้ย ผมบ่อยากพากได้เรื่องแรงบางหันนี่ สิตายแหล่บ่ตายแหล่ มาถือปุ๋ยถือฝนเอาฟื้นขึ้นชีพมากครับพี่น้อง มันจะมีหัวบ่มีหัวครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันผมก็สิ ขวดเบิ่งกันนะครับว่ามันมันมีหัวหรือบ่ ผมก็สงสัยอยู่เลยครับว่า มันที่มันตายแรง นะมันสิมีหัวบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หากฝอยมันกำลังออกครับพี่น้อง กำลังออกหากิน โอ้ มันบ่มีหัวตัวพี่น้องนี่ นี่ครับหัวก็จะ นี่หน่อยหนึ่งครับ มันเพิ่งจะถือ ได้ฝุ่นได้ปุ๋ย น้องเอ้ยเอา เบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับ เอา เหลื่อมซิมี่ ใหญ่แน่หรอครับ ตัวนี้ นี่ครับหัวมัน นี่ครับก็สิประมาณขวด ขวด เอ็ม ร้อยห้าสิบพี่น้อง ที่มีนะครับที่เห็นว่าใหญ่ ก็บ่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับปั้นแปลงนี้ เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดเอาหนีตาย หนีตายฝนหนีเอ้ยหนีตายแล้งนะครับมันบ่มีฝนมาจากเถื่อ ก็ถือว่า ผ่านแล้งมาได้นี่ก็ถือว่าบุญหัวของมันแหละครับ มันแปลงนี่ แต่ผลผลิตนี่ก็คือสิบ่ได้คักปานใดแล้วครับพี่น้อง นี่มันได้ ห้าหกเดือนแล้วพี่น้องนี่ นะครับมันห้าหกเดือนก็สิประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ห้วยบงแปดศูนย์ครับนี่พันธุ์ห้วยบงแปดศูนย์ นี่ครับพันธุ์ห้วยบงแปดศูนย์เป็นมันเดือนสิบเอ็ด มันพวกนี้ผมสิ เก็บไว้เฮ็ด ท่อนพันธุ์นะครับไปเฮ็ดพันธุ์ เอาไว้เฮ็ดแนวนะครับ เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนว นะครับที่แปลงนี้ก็ที่จ้งไว้ นะครับ เพราะว่า หัวบงแปดศูนย์ก็เหลือแต่แปลงนี่แหละครับที่มันยั่งยั่งอยู่ นะครับ ที่ไปขอเพิ่นมาขออ้ายขอทรายเพิ่นมานะครับ ก็สิเฮ็ด ให้มันเป็นมัน เดือนสิบเอ็ดแปดศูนย์ใบนะครับ งามใบขึ้นใบแล้วครับขึ้นต้นหรือขึ้นต้นขึ้นยังแล้ว นะครับ ก็ ประมาณอีก สามเดือนนะครับเขาจังสิกล กะว่าให้มันได้จักสิบเดือนนะครับ มันนี่ขอมันสิบเดือนนะครับเพราะว่าถ้าเลยไปหันนี่ ถ้าฝนแรงๆมามันเน่าครับพี่น้องมันแถวนี้ถือว่าผลผลิตเขาเสียหาย กะไว้ว่าอีก สามเดือนเนี่ยนะครับ สามบ่เกินสามเดือน นะครับ ก็สิ ตัดขุดแล้วครับสิได้เท่าใดก็จังว่ากัน พี่น้องเอ้ยมันตายแรง มันหนีตายแรงนะครับได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า เป็นบุญแล้วครับได้ซ้ำนี่ <coughs> อันนี้อีกแปลงหนึ่งครับบัดนี้ อันนี้จะเป็นมันเดือนสี่ครับพี่น้อง นี่คือมันเดือนสี่ มันเดือนสี่แปลงนี่ก็ อายุมันก็บ่ทันถึงสองเดือนนะครับ เดือนกว่าๆนี่ครับ เดือนกว่าๆ แปลงข้างๆกันนี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นของผมเองนะครับที่ก็ประมาณแปดไร่นะครับ เดือนสิบเอ็ดก็สิประมาณ สองแปลงร่วมกันก็สิประมาณยี่สิบกว่าไร่ นะครับ ประมาณนี้เกือบยี่สิบไร่ประมาณยี่สิบเอ็ดไร่นะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับสิกลนี่แหละครับ สามสี่เดือนต่อไปตั้งไหนล่ะอันนี้ มารีวิวมันเดือนสี่ครับตัวนี้ มันเดือนสี่เดือนกว่าๆบ่ทันถึงสองเดือน คันว่าสองเดือนกับมันบ่ทันถึงขวบสองเดือนมันคักนะครับพี่น้อง นะครับถือว่า ผ่านอยู่นะครับ มันลงหัวแล้วยังบุละปันนี่ มันสิท่านมีหัวไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสิ ลอง ลองลองขวดหัวมันให้เบิ่งผมว่ามันบ่ทันเป็นหัวนะครับ เดี๋ยวหาต้นที่มันที่คล้ายๆเนี่ยทางสิบ่อยากอาย <laughs> เนาะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะสิ ขวดให้หมู่เบิ่งแท้ๆมันยังโอ้ยหัวทอ บ่มีหอดหัวสิว่าว่า อ่ะลองเบิ่งจักต้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์เพิ่นว่าเป็นพันธุ์ แปดเก้าว่าซั่นครับผมกับอันต้นนี้ก็ไปขอเพิ่นมาคือกันนะครับ ของเจ้าของบ่มีหยังนะครับไปขอมีแต่ไปขอเพิ่นได้ได้อันใดก็เอานะบางหัน บางมันแรงครับบางหัน ได้เท่าใดก็เอา ได้อิหยังก็เอาเพิ่นว่าเอาบ่แม่นเพิ่นโละหรือเพิ่นจังไดบ่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ นี่ครับต้นเดี๋ยวสิให้อันนี้ต้นนี้ให้เบิ่ง นี่ครับใบมัน แปดเก้าเพิ่นว่านี่แปดเก้านะครับนี่ยอดมัน ยอดมันจะออกสีเขียวนะครับ เขียวสดใสเลยแหละมันสิต่างกันกับ แปดศูนย์อยู่เพราะว่า สียอด สียอดแปดเก้าสีอ่อนกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นสียอดห้วยบงแปดศูนย์ มันจะเข้มกว่านะครับลักษณะ ใบนะครับก้านใบนี่ คล้ายๆกันนะครับนี่เขียวอมชมพู นะครับเขียวอมม่วงอมชมพูนี่แหละ ตัวห้วยบงแปดศูนย์ก็คือกันครับปิดแต่ลักษณะกัน ปิดลักษณะกันคือยอดนะครับยอดลำต้นก็คล้ายๆกัน ครับเดี๋ยวเฮาเฮาเฮามาเบิ่ง หัว ลองลองลองขวดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขวดเบิ่งว่ามันมันมันสิมีหัวบ่ครับ เอาลองลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่ทันขวดเบิ่งจักต้นคือกัน เอา โอ้ย เอา อดเอาได้พี่น้องกล้องมันสิสั้นๆเลยนะครับ เอาเด็ดออกจากใบนี่ครับมีหากครับ มีหาก หากหากพวกนี้พร้อมที่จะเป็นหัวนะครับนี่ หากพวกนี้ นี่ครับพ่อแล้วครับหัวครับ เออมีหัวแล้วครับมัน เดือนกว่าๆครับพี่น้อง นี่ครับ พอไป หัวหนึ่งครับ เอาให้เบิ่งหัวหนึ่งทุกคนพี่น้อง